สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาสอนการเปลี่ยนใส่สายพานหน้าเครื่องครับผมสายพานแอร์ไดชาร์จของ เชฟโรเล็ท อาวีโอ้ นะครับผมอ่ะ ดูชมนี้ครับผม เชฟโรเล็ท อาวีโอ้ นะครับผม สายพาน เราจะ ใช้สายพานนะครับผม หมายเลขสายพาน หนึ่งเก้า สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเก้านะครับผมหรือว่า หก พี เค หนึ่งแปดเจ็ดห้า เห็นปะเห็นเยอะหนึ่งอ่า หก พี เค หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะครับผม ก็ เดี๋ยวเรา อ่าดูแผนผังนะผมแผนผัง แล้วอ่า มาดูกันว่า จะใส่ยังไงนะครับผม มาเรามา ใส่กันเลยครับผมหลังจากที่เราดูแผนผังเนาะ ก็ จะใส่ที่ตัว เพลาเข้าเวียงก่อน อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะพี่สต็อปก่อน อ่ะ เราจะหันหน้าตัวหนังสือไปทางนี้นะครับผมนะ ผมจะไม่ใส่จากด้านล่างนะครับผม เราใช้ประแจเบอร์สิบสี่ สิบห้าครับผมแหวนสิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงว่าใช้ประแจเบอร์ไหนขันนะจำไม่ได้แล้ว มันทำไม สายพานสิบพันผมน้ำบิ เราใส่ไปที่ไดชาร์จก่อนครับ ไดชาร์จแล้วก็ใส่ไปที่ ปั๊ม power แล้วก็คล้องแบบนี้ครับผม น่าจะใช้เบอร์สิบห้านะ เบอร์สิบห้าครับผม ดันขึ้นนะครับผม มันตึงไปนิดนึงนะ ใส่คนเดียวก็จะลำบากหน่อยแต่ที่จริงก็ใส่ได้ง่ายอยู่แต่ว่ามือเราไม่ถนัด แบบนี้ครับผม แล้วก็ดูสายพานตกร่องไหมครับผม เอาโอเค ดูด้านบน ด้านบนตกร่องไหมเดี๋ยวตรงนี้ แล้วก็ไดชาร์จ โอเคไม่ตกร่องครับผมก็ เป็นการใส่สายพานนะครับผมแอร์ไดชาร์จสายพานหน้าเครื่องของ เชฟโรเล็ท อาวีโอ้ นะครับผมก็มีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้นะครับผมก็ทุกคนสามารถ ปรับปรุงนะครับผม ประยุกต์ใช้นะครับผมหรือว่าปฏิบัติตาม Sandto ได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชาวเชฟโรเล็ทนะครับผมชาว อาวีโอ ได้ ดูได้เห็นวิธีการเปลี่ยนสายพานนะครับผมของรถตัวเองครับผมว่าทำอย่างไรนะครับผมเผื่อ เหตุฉุกเฉินจะได้แก้ไขเองได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ